สวัสดีครับ ผม Peach Eternal และนี่คือ UNBOX SNAA Fire Lord นะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะครับ พอดีว่าทางร้าน PUDAM เขาได้ส่งสินค้าตัวอย่างมาให้ผมได้ประกอบแล้วก็ทำรีวิวนะครับ ก็คือเจ้า Fire Lord นั่นเองก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน PUDAM มากๆเลยนะครับ คือปกติเนี่ยเวลาผมรีวิวงานจีนตัวไหนนะครับ ถ้าตัวนั้นผมได้ทำช่วง unbox เนี่ยผมก็จะใส่ไว้ในช่วงต้นคลิปของรีวิวใช่ไหมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าบางทีคลิปมันอาจจะ ยาวมากไปหน่อยนะครับ ผมเลยคิดว่าต่อจากนี้เนี่ยจะทำเป็น unbox แยกออกมาจากรีวิวไปเลยนะครับ เผื่อว่าบางท่านเนี่ยอาจจะใจร้อนรอรีวิวจากผมไม่ไหวนะครับ อยากจะดู unbox อยากจะแกะแล้วก็นับแผงไปด้วยกันเนี่ยเขาก็จะได้มาดูก่อนเลยสำหรับเจ้า Fire Lord นะครับก็ถือเป็นงาน1ต่อ100ตัวที่ 3 ของค่าย SNAA แล้วนะครับ ตัวแรกก็คือเจ้า Blade King ตัวที่ 2 ก็คือ Martial Emperor ตัวที่ 3 ก็คือ Fire Lord นะครับ ซึ่ง จากที่ผมเล่นงานค่ายนี้มา 2 ตัวเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะมีความ ไว้วางใจกับค่ายนี้มากๆเลยนะครับ เพราะว่างานดีกันทั้ง 2 ตัวก่อนหน้าเลย ประกอบสนุกดีไซน์สวยอลังการนะครับ ของแถมก็เยอะแล้วก็พลาสติกเนี่ยมีคุณภาพค่อนข้างจะดีมากเลย ซึ่งเจ้า Fire Lord เนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะ ไม่ทำให้ผมผิดหวังเช่นเคยนะครับ โอเค มาดูpackaging กันดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Fire Lord นะ นี่ก็จะเห็นเป็นชื่อนะครับ เบิ่มๆเลย Particle Awakening Armament FPPA YR04 นะครับ Fire Lord รหัสเครื่องอย่างเท่ แล้วก็จะเห็นเป็นตัวเจ้า Fire Lord นะครับ เป็นเปลวเพลิง สีฟ้าๆทั่วทั้งตัวเลยนะ โคตรอลังการ จะว่าไปผมว่าไอเอฟเฟกไฟแบบนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับ Crossbone Gundam Ghost เลยนะคิดว่า แล้วก็มีเป็นหอกด้วยนะครับ คล้ายๆกับตัว Aurora ของ In Era Plus เลยแล้วก็ที่มุมกล่องนะครับ จะมีเป็นเขียนว่า Starry Craftman นะครับ แล้วก็ SNAA ยี่ห้อ ส่วนตรงนี้ก็จะเขียนว่า Emperor Series นะครับ น่าจะเป็นชื่อซีรีส์ของไอ้พวกตัว1ต่อ100ของค่ายนี้นะ คือจริงๆเนี่ยมันก็มีสเกล พวกตัวสเกล high grade อะตัว1ต่อ144ด้วยนะ แต่ผมยังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับ มาดูด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับ ก็ เป็นสีดำๆไม่มีอะไรนะครับ ด้านใต้ ก็จะมีเป็นข้อควรระวังนะครับ age 15 up อายุ 15 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะเหมาะสมแล้วก็ มีเป็น Fire Lord ในโพสต์ต่างๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็ฝั่งขวานะครับ ก็เป็นชื่อเจ้า Fire Lord ไม่มีอะไรเช่นกัน แล้วก็ด้านบนกล่อง ก็จะเป็น Fire Lord เช่นกันนะครับข้ามไป ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นเจ้า Fire Lord ที่มาใน pose ในฟอร์มต่างๆนะครับนี่ท่านี้โคตรเท่เลยนะ เอาโล่พุ่งเข้ามาชาร์จนะครับผมว่าถ้าเกิดผมประกอบเสร็จเนี่ยผมว่าจะจัดเป็นท่านี้เนี่ยแหละนะเพราะว่าค่อนข้างจะเท่เลย แพ็กเกจโดยรวมเนี่ยถือว่าทำได้สวยงามนะครับแล้วก็กล่องเนี่ยมีความแข็งแรงที่ดีมากๆเลยนะกระดาษเขาแบบโคตรแข็งเลย ผมก็แกะแผงออกมาวางเรียงเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำการแกะถุงพลาสติกออกไปด้วยนะครับมันจะได้ไม่สร้างความหนวกหูแล้วก็รำคาญให้คุณผู้ชมนะครับซึ่ง แผง runner ทั้งหมดเนี่ยจากที่ผมลองนับนะครับจะมีทั้งสิ้น 27 แผงนะครับถ้าเกิดรวมฐานสีขาวทั้งอันด้วยเนี่ยก็จะเป็น 28 นะครับซึ่งถือว่า เยอะใช้ได้เหมือนกันนะ ก่อนจะไปดูแผงนะครับเรามาดูที่คู่มือกันดีกว่านะครับนี่คู่มือเขาเป็นกระดาษแข็งเล่มหนาๆมาเลยนะครับแล้วก็ยิงเป็นแม็กมาด้วยนะถือว่าทำได้ค่อนข้างจะมีความหรูหรามากๆเลย เปิดดูข้างในกันนี่ ก็จะมีแผงต่างๆนะครับนับแผงกันให้ดีด้วยแล้วก็ขั้นตอนคู่มือนะครับเริ่มจากประกอบหัวเลย ผมคิดว่า คู่มือของมันเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับคือถ้ามีก็อาจจะมีน้อยมากนะครับไม่ได้สร้างผลกระทบถึงขนาดที่เราไม่สามารถ ประกอบต่อจนเสร็จได้นะ จากที่ทำ2ตัวก่อนหน้ามานะครับ อันนี้ก็วิธีแปะดีคอลนะครับเป็นสีด้วยนะเจ๋งเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคู่มือ ต่อไปก็เป็นดีคอลน้ำนะครับนี่แผ่นค่อนข้างจะใหญ่เลยนะประมาณ 3 ฝ่ามือผมเลยนะครับแล้วก็ลวดลายเนี่ยมีมาให้แปะกันเยอะเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกลายสีเทานะครับด้วยความที่เจ้า Fire Lord เนี่ยมันเป็น ชิ้นส่วนสีขาวค่อนข้างเยอะนะครับลายก็เลยต้องเป็นสีเทาๆเพื่อให้มันดูโดดเด่น ที่ผมว่าน่าสนใจเนี่ยคือนี่สีเขียวๆนะครับ ผมว่าน่าจะต้องแปะที่บริเวณ Action Base นะเท่าที่ดู โอเคมาเริ่มที่แผงแรกกันเลยดีกว่านะครับก็คือเป็นแผงตัว Z นะครับ ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นชิ้นส่วนพวกมือแบบสำเร็จต่างๆนะครับนี่ ก็ ถือว่าทำ detail รายละเอียด ฝ่ามือมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ อันนี้ก็ แค่นี้แล้วกันไม่มีอะไรมาก แผงต่อไปนะครับนี่แผง G นี่นะครับแผง G SNAA อันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นพวก ชิ้นส่วนขานะครับเป็นเท้าเป็นโคนขา แล้วก็ ก็คิดว่าเป็นพวกข้อต่อบริเวณขานั่นแหละนะ <laughs> ข้ามไปเลยนะครับ ต่อไปแผง F นี่นะครับแผง F ก็จะเห็นนะครับ ผมว่ามันเป็น น่าจะเป็นแผงอาวุธนะน่าจะเป็นหอกนะครับดูจากไอ โครงในพวกนี้เนี่ย แล้วก็มีมือสำเร็จมาอีกแบบนะครับคิดว่าเป็นมือสำหรับ ใช้ถือหอกนั่นเอง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ชัวร์เลยหอกแน่ๆ ต่อไปก็คือแผง D นะครับซึ่งแผงนี้เนี่ยดูแล้ว รู้ได้เลยนะครับว่าเป็น โล่แน่ๆเลยเนี่ยดูโล่ detail โหคมชัดนะฮะสวยงามมาก โอ้ยกล้องไม่ค่อยจะโฟกัส <laughs> ขออภัยนะครับนี่ ลวดลายนะครับ detail ไม่ธรรมดาเลย ค่ายจีนนี่เขา เล่นใหญ่ไปเรื่อยนะ <laughs> อ่ะข้ามไปนะครับ แผงต่อไป อันนี้แผง ตัว C นะครับผม อันนี้ดูแล้วก็คิดว่าเป็นพวกโครงในในส่วนของขานะครับเนี่ยเป็นชิ้นส่วนน่องนะ โห detail ดูชัดๆหน่อย ว้าว สวยงามมากนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ไม่แน่ใจแล้วทำอะไรชิ้นส่วนไหน <laughs> นี่นะครับ detail เนี่ยคุณดูดิ detail เขาแบบ สวยนะ ข้าม ต่อไปอันนี้เป็น ก็เป็นแผง C นะครับอันนี้เป็นเบิ้ลนะข้ามไปเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ส่วนอันนี้ อันนี้เป็นแผง B นะครับผมนี่ก็คิดว่าน่าจะเป็น อีกหนึ่งในชิ้นส่วนโล่นะ อันนี้น่าจะอันนี้ไม่รู้แล้วอาจจะเป็นที่หัวนะครับ เดานะเดา <laughs> นี่ สวยงามนะครับ อ่ะข้ามเลย แล้วก็เป็น อันนี้ รู้สึกว่าจะเป็นแผง E อะไรวะ เท่าที่ดูคิดว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนปีกหรือว่าผ้าคลุมที่แพ็คหลังนะครับ ดูแล้วคล้ายๆของไอตัว Martial Emperor เลย นี่ ชิ้นส่วนนะครับ มียิบย่อยเต็มไปหมดเลยอะไรเนี่ยน้ำหนาม <laughs> อันนี้โอ้ ผมเดาว่าน่าจะเป็น ด้ามจับด้ามหอกนะครับเท่าที่ดู ข้ามไป แล้วก็อันสุดท้าย อันนี้ก็เป็น แผง E อีกอันหนึ่งนะครับเป็นแผงเบิ้ลนะก็ข้ามไปเลยแล้วกัน ทีนี้มาดูแผงสีขาวกันบ้างนะครับขอเริ่มจากแผง K เลยก็จะเป็นพวก ชิ้นส่วนกรอบภายนอกต่างๆนะครับแล้วก็มีเป็นนี่หอกนะครับ สวยงามมากสีขาวนะ จะว่าไปยังไม่ได้ดูเลยว่าเป็น undergate เยอะหรือเปล่านะ หอกนี่รู้สึกว่าจะไม่ได้ undergate นะครับแล้วก็ชิ้นส่วนอื่น โอ้เนี่ยเห็นไหม undergate นะ อ่ะข้ามไป แผงต่อไปนะครับเป็นแผง I รู้สึกว่าแผงนี้เนี่ยจะมีเบิ้ลด้วยนะ นี่นะครับ detail เกราะภายนอกก็ทำได้สวยงามไม่แพ้โครงในเลยนะ นี่ อันนี้ก็เป็นเกราะฝ่ามือนะครับด้านหลังมือ ข้ามไปแผง I ส่วนอันนี้ก็เป็นแผง I อีกอันนึงนะครับนี่ มันเป็นแผงเบิ้ลนะก็ข้ามไปเลยแล้วกัน อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้เป็นแผง H นะครับผมนี่ นะครับ น่าจะเป็นชิ้นส่วนช่วงหน้าอกแล้วนะครับแล้วก็ด้านข้างหัวนะ ก็ทำรายละเอียดได้สวยงามเช่นเคยนะครับ อันนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็น บริเวณข้อศอกหรือว่าท้องแขนนะ ข้าม H ไปนะครับ แล้วก็เป็นแผง J นี่ ตัว J นะครับ ก็คิดว่าเป็น part ปีกนะครับเป็น part ผ้าคลุม แล้วก็นี่อันนี้น่าสนใจนะผมว่า น่าจะเป็นด้ามดาบแล้วก็กรงดาบของมันนะครับ สวยนะสวยมาก อย่างกับปีกผีเสื้อเลยอ่ะ <laughs> ข้ามไปนะครับ แล้วก็แผง J จะมีแผงเบิ้ลเหมือนกันนะครับนี่ อันนี้ก็เป็น J นะฮะเห็นไหม เหมือนกันเด้เลยข้ามไป ต่อไปก็จะเป็นแผงสีฟ้านะครับซึ่งจะเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะครับเป็นเหมือนโทนพาสเทลเหมือนนมรสมิ้นท์อ่ะ พูดแล้วอยากกิน <laughs> นะครับผมก็จะเป็นชิ้นส่วนเกราะภายนอกนะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็น ขอบโล่นะเท่าที่ดู ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับแผง T ต่อไปก็เป็นแผง S นะครับซึ่งเป็นแผงสีฟ้าอันสุดท้ายนะครับผม โฟกัสสิลูกนี่ นะครับ เท่าที่ดูน่าจะเป็นชิ้นส่วนบริเวณเท้าไม่ก็ หัวไหล่กับหน้าอกนะครับอันนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นปกคอเสื้อมัน ก็ถือว่าทำได้สวยงามนะครับขอดู undergate หน่อย โอ้นี่ undergate นะครับ undergate คือค่าย SNAA เนี่ยคือบางคนเขาก็บ่นนะครับว่าเขา ทำ undergate มาแบบ <laughs> มากเกินไปนะบางทีจนน่ารำคาญซึ่งผมเองก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะเถียงไม่ออก ต่อไปก็จะเป็นแผงสีเทาอ่อนนะครับก็คือแผง Q นั่นเองนะ เท่าที่ดูเนี่ยก็จะเป็น พวกกรอบภายนอกเช่นกันนะครับ แผงนี้ detail ก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากนะ อ่ะข้ามไปเลยแล้วกัน ต่อไปก็จะเป็นแผง A นะครับ ซึ่งแผงนี้เนี่ยมันจะเป็น สีทองอ่อนๆนะครับ แต่ว่าดูภายในกล้องเนี่ย มันจะเป็นสีเหลืองแบบค่อนข้างเข้มนะ แต่ว่าด้วยสายตาของผมเองเนี่ย มันจะเป็นแบบ ทองอ่อนๆ เหมือนนมสดผสมน้ำผึ้งอ่ะประมาณนั้นเลย แล้วก็ ตัวพลาสติกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแข็งนะครับ มันไม่ได้นิ่มๆนะ นะครับ ก็ดูๆแล้วคงเป็นพวกชิ้นส่วนข้อต่อชิ้นส่วนโครงในนะครับผม ให้ดูรอบๆนะครับ ชิ้นส่วนยิบย่อยก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ ต่อไปก็จะเป็นแผงสีทองเมทัลลิกนะครับ ซึ่งเขาก็พ่นออกมาได้ค่อนข้างจะสวยงามมากๆเลยนะ นี่ชิ้นส่วน อันนี้ก็น่าจะเป็นบริเวณปลอกของ หอก เดานะครับ เดา แต่คิดว่าใช่แหละ คือทีแรกเนี่ยพลาสติกมันจะเป็นสีขาวแล้วก็สีฟ้าตัดกันใช่ไหมผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะของเล่นนะ แต่ว่าพอมีสีทองเมทัลลิกเข้ามาเนี่ยมันดูหรูหราขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็จะมีทองเมทัลลิกแผงที่2นะครับ ก็คือแผง M นั่นเองแผงนี้เนี่ยดูแล้วก็จะเป็นพวกเกราะภายนอกแล้วก็ booster ต่างๆนะครับ ตามเกราะแล้วก็ที่แพ็คหลังนะ ก็ทำได้สวยงามนะครับ สวย ต่อไปก็จะเป็นแผง Z1 นะครับ ซึ่งแผงนี้เนี่ยก็จะเป็น ชิ้นส่วนของขาตั้ง Action Base นั่นเองนะครับ ดูแล้วก็เหมือนของไอ้พวกตัวเก่าๆนะครับ อย่างพวก Break King หรือว่า Martial Emperor นะไม่มีอะไรมาก แล้วก็เป็น ฐานของ Action Base นะครับนี่ อันใหญ่มากเลยนะ เทียบกับมือผม 1 2 3 4 5 5 ฝ่ามือนะครับ โคตรใหญ่ด้านใต้ ก็ไม่มีอะไร แล้วก็มาถึงแผงที่ทุกท่านรอคอยนะครับ รวมถึงตัวผมเองด้วยนะ ก็คือแผง Clear Color หรือว่า Effect Part นะครับผมนี่แผงแรกเลย แผงนี้จะเป็นแผงตัว Z นะครับผมนี่ มันเป็นใบมีดเปลวเพลิงนะ เป็นใบดาบเนี่ยให้มา2อันนะครับ โอ้โห ยาวมากนะ ประมาณ2คืบอะ ลองเทียบกับ แขนผม โอ้โห นี่ยาวมาถึงนี่เลยนะ <laughs> สุดยอดมากนะครับ แล้วก็มีสีสันที่ดูสวยงามมากๆเลยนะ อันนี้ล่ะ นี่ ว้าว สวยสวยสวยข้ามไปนะครับ ต่อไปอันนี้เป็นแผงตัว Y นะครับผม ซึ่งก็จะเป็น อ๋อผมว่ามันเป็น เอฟเฟกต์ของตัวหอกนะครับเวลาที่หอกเนี่ยมันจะใช้พลังนะ สวยอะ่ะ แล้วก็อันนี้นะครับแผ่นเบิ่มเลยผม ไม่ต้องเดาว่าอันเนี้ยเป็น part ผ้าคลุมที่แพ็คหลังแน่นอนผมว่า <laughs> แล้วก็มีเป็นเอฟเฟกต์นะครับ ข้ามไป แล้วก็จะเป็นแผง X นะครับผมซึ่งแผง X เนี่ยจะมี2อันนะครับเป็นแผงเบิ้ล มาดูอันนี้แล้วกันนี่ ก็เป็นเอฟเฟกต์เปลวเพลิงนะฮะโอ้โห สวยว่ะโหแล้วก็คมนะค่อนข้างจะคมด้วย เนี่ยปลายมัน ผมลืมพูดไปเลยว่าแผงสีเอฟเฟกต์เนี่ยมันเป็นพลาสติกแบบแข็งนะครับมันไม่ใช่แบบเป็นยางผสมยางเหมือนของพวกงานบันไดนะอันนี้เนี่ยแข็งโป๊กเลย ข้ามไปนะครับอันนี้ก็ แผง X เดี๋ยวนะอ้าวมีแผง M ด้วยเดี๋ยวขอดู X อันนี้ก่อน อันนี้ก็เหมือนกับอันเมื่อกี้นะครับเป็นแผงเบิ้ลไม่มีอะไร แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นแผงW ไม่ใช่ M นะ W นี่ ก็คิดว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนของโล่นะครับผมเท่าที่ดูนะ เนี่ยคุณดูดิสีแบบ สวยมากเลยอ่ะเหมือนมันเป็นเหมือนสีน้ำทะเลอ่ะผมรู้สึกอย่างนั้นนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ unboxing เจ้า Fire Lord นะครับซึ่งเท่าที่ผมดูคุณภาพของพลาสติกแล้วก็ detail รายละเอียดเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับคือทีแรกเนี่ย ผมไม่ได้คาดหวังนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมตื่นเต้นกับมันมากๆนะครับอยากจะรู้ว่าเมื่อประกอบเสร็จเนี่ย มันจะออกมาสวยงามขนาดไหนนะ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวรอดูกันในรีวิวเต็มๆของผมนะครับ ซึ่งเจ้า Fire Lord เนี่ยสินค้าจริงนะครับก็จะวางจำหน่ายในช่วง เดือนเมษายนนะครับผมเดาว่าน่าจะเป็นประมาณกลางๆเดือนนะ ก็ถ้าท่านไหนสนใจนะครับลองติดต่อเข้าไปได้เลยที่เพจร้าน PUDAM นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใน description ด้านล่างนะครับแต่ผมเหมือนเห็นแอดมินเนี่ยเขาแจ้งว่าจะปิดรับออเดอร์ตั้งแต่ 10 มีนาคมนะครับ แต่ไม่เป็นไรลองทักไปถามก่อนว่ายังจองได้หรือเปล่านะครับบอกว่า Peach Eternal แนะนำมานะคือถ้าแอดมินเนี่ยเขายังมีที่ว่างเหลือๆนะครับก็เยี่ยมไปเลย โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบการ Unbox ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านไหนที่กดให้ผมแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ